ถามจริงๆ วันๆน่ะคิดจะตามใจเขามั้งปะ
เออจริงลี่มาถึงเล่นเกมเลย
เนาะอ้วนเนาะ
เก้วันนี้ชายอ่ะหนึ่งวันต้องตามใจแฟนนะถ้าแพรรี่มาขอคำปรึกษาก็บอกว่าให้กินโดนัทโอเคไปละ
สูทำไมมีชิ้นเดียว
ดูนะผมใส่ปุ๊บออกมาเป็นไอติมปั๊บ
แต่ถ้าใส่ปั๊บปั๊บอ่ะ
ออกเป็นไอติมปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ยรี่มันตึงว่ะ เฮ้ยหนึ่งวันตามใจแฟนก็ต้องโชว์ผลงานหน่อย
ผมกินไม่ได้เป็นหวัดอยู่
อืมอ่อนแอก็แพ้ไป
อ้าว เจอกันสักหน่อยไหมเจ้าอ้วน ผมอ่ะลูกศิษย์ไมค์ไทสัน
คุณเหรอลูกศิษย์ไมค์ไทสันน่ะ
ใช่
ไมค์ไทสันไม่รับลูกศิษย์กระจอกกระจอกแบบคุณหรอก
อุ้ยแรงแรงจริง
ถามจริงๆ วันๆน่ะคิดจะตามใจเขามั้งปะ
เออจริงลี่มาถึงเล่นเกมเลย
เนาะอ้วนเนาะเดี๋ยวงอนสามปีนะ
อืมจริงลี่จริง
จริงอะไรนี่ก็พูดไปเรื่อย
ป้องแมงคิดอะไรออกแล้ว ถ้าคุณไม่ตามใจแฟนหนึ่งวันอ่ะลี่งอนมันไปเลย
เออเป็นความคิดที่ดีอ้วน เริ่มจากอะไรดีอ่ะ
ต้องให้มันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยความเป็นห่วงเป็นใยไปหามา
โอ้ย เจ้านิวดีแต่สั่งวันนี้งอนอะไรไม่รู้ คนยิ่งเจ็บคลออยู่
ผมต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เพื่อที่จะเอามาขาย
อืมถั่วต้ม
อืมขออะไรแบบเย็นๆหวานเจี๊ยบนะ
อืมโอเคโอเค
ขอที่อยู่ในกระแสนะอ้วน
อืม อุ้ย
ว่าแล้วก็เป็นแผนของมัน ว่าแล้วต้องเป็นแผนของมัน
แล้วทำไมไม่รีบไปแสดงความเป็นห่วงเป็นใยอะ ตามใจแฟนหนึ่งวันวิธีที่หนึ่งเลย
เรียกฉันมาไหมเนี่ย
ตามมาเถอะไม่ต้องพูดเยอะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
บอกว่าไม่ต้องพูด ถ้าแกพูดอีกนะฉันปิดปากแกเลย
ไม่ต้องปิดมือเหม็น
แกสีมือเหม็น
โอ้ย
นี่แควนฉันยังไม่มาอีกเหรอ
แกมีแผนอะไรอ่ะ
หนึ่งวันตามใจแฟนไง
เรื่องอะไรก่อน
แสดงความเป็นห่วงเป็นใย
แค่เนี้ย
ดูสิว่าจะมีความสามารถไหม
เออ ต้องไปเช่าอุปกรณ์ของเจ้าอ้วนอีก แล้วมันบอกด้วยแบบเนี้ยใช้ได้
เจ้าหลอย แสดงความเป็นห่วงเป็นใยยังไงอะ ไหนแกลองอธิบายและขยายความสิ
นี่อะไร
ห่วง
แล้วเนี่ยล่ะ
ตาข่ายเชือก
อืม มันคล้ายๆกับใยแมงมุมเลย
อ๋อแกก็เลยหน้าด้านบอกว่ามันคือห่วงใย
ใช่ แล้วผมมีไหม ความเป็นห่วงเป็นใย
แบบนี้เขาเรียกว่าขยายความถูกต้องนะรัก ฉันก็ไม่ได้โกรธนะ เยี่ยมเลยจ้า หน่อยแน่พาฉันขายหน้า เตงเป็นห่วงเป็นใยให้หน่อยสิ
ยังไง
ทำไม่ขายหน้าดีนัก สลัมดัง
รีแกชูดไม่ลงเลยว่ะ
แกดูใหม่เจะอ้วนสอนฉันมาแล้ว
ฉันขอเล่นด้วยสิ เป็นห่วงเป็นใยตัวเนี้ยมันดีจริงๆ
ดักชูเลยดักชูเลย
ไม่อยู่แล้ว
หน่อยแน่เจ้านี่เป็นห่วงเป็นใยแบบเลอะเทอะ
แกต้องเริ่มวิธีที่สามได้เลย
สองเอง
รีตามใจแฟนหนึ่งวันนี้ต้องออกกำลังกายด้วยเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ ตัวอะไรกัดอะ มาเร็วค่ะ
ไหนตัวไหนกัด
คือแกไม่ไปไหนเลยแกล้งแล้ว
ไหนตัวไหนกัด
อุ้ยมันก็เมื่อยกันพอดี
ไหนตัวไหนกัดอีก
อุ้ย อุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วยุงกัดอุ้ยเจ้านี่ก็ตียุงไม่ได้เรื่อง
มันก็กัดฉันเหมือนกัน
อืมให้มันจบวิธีที่สองเท่านั้นแหละผมเมื่อยแล้ว ทุกอย่างต้องเช่าเจ้าอ้วนแผนมันแน่เลย
ใครเปิดเครื่องเกมทิ้งไว้อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอะดินะกี้นะ
อืมแต่แกก็ชอบแย่งของคนอื่นเล่นอยู่แล้วอะนะ
พูดงี้ฉันก็ดูไม่ดีคนเดียวอะดิแกก็นั่งเล่นอยู่เหมือนกันน่ะ หน่อยแน่ปล่อยให้ฉันโดนยุงกัด เนียนเลยนะพวกแกสองตัว
อืมหน้าฉันเนียนอยู่ละ
โอ้ยมันหมายถึงพวกแกเนียนเล่นเกมที่พวกฉันค้างไว้
ปุกกี้ลุกไปเลย
โอ้ไรวะไล่แต่ฉันเจ้าโลไม่ลุกบ้างอะ
เจ้าโลลูกน้องฉัน
อ้าว
ไปลุกไปเจ้าดักไปจัดการ
ฉันไม่รู้
ออกไป
โอ้ย
เฮ้ยออกไป
อย่าไปไล่มันลูกน้องฉัน ฉันไม่ใช่ลูกน้องแก งั้นแกออกไป
เสร็จฉันสิแบบนี้
ลี่ คุณดูอ้วนๆขึ้นนะ
เฮ้ยจริงเหรอ นี่เลยวิธีสามต้องกินอะไรแบบลีนลีน
สั่งมาเลยสั่งมาเลย
ฝากบอกเจ้าหลิมด้วยว่าหาอะไรลีนๆมาให้ฉันกินอ่ะเพราะว่าหนึ่งวันต้องตามใจแฟน
อืมโอเค
เจ้าอ้วนคุณดูเหงื่อท่วมนะ
โอ้ยผมเหงื่อท่วมดิเตรียมของอ่ะแต่ผมก็ได้ตังค์อยู่นะ
อืมไปได้ละ
อ๋อวันนี้เจ้าหลิมหนึ่งวันต้องตามใจแฟนเหรอ
อืมแล้วแกไม่ต้องคิดแผนโง่ๆมานะ
อืมในหัวของฉันนะไม่เคยมีแผนโล่ๆอยู่แล้ว
เล่นฟินเลยนะเจ้านี่
โอ้ยเจ้าอ้วนหลอกขายข้าวโพดผมอีกอ่านี่วิธีที่สามกินของลีนลีน
เฮ้ยทำไมมันแห้งจังอะอยากกินแบบช่ำๆ
กินแล้วไม่อ้วน
มันแห้งไปเขาบ่มัก
มันบอกว่ามันไม่ชอบอะวิธีที่สามของแกคงจบลงแค่นี้แล้วแหละ แกต้องไปเริ่มวิธีที่สี่แล้ว
เราจะจบแค่วิธีตรงนี้ไปต่อวิธีสี่อีกแล้ว
ไปต่อค่ะเพราะว่าหนึ่งวันต้องตามใจแฟน แล้วพวกแก เคยจะตามใจเพื่อนบ้างไหม
อ้าวแล้วทำไมฉันต้องตามใจแกอะ
อ้าวงั้นฉันไม่หาปุกกี้แล้ว วางแผนหาของกินอร่อยๆดีกว่า
เฮ้ยไปดักไปเร็ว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  โอ้ยตกใจหมดเลย
เก้วันนี้ชายอ่ะหนึ่งวันต้องตามใจแฟนนะถ้าแพรรี่มาขอคำปรึกษาก็บอกว่าให้กินโดนัทโอเคไปละ
อะไรนะ อ้าวไปไหนอะ เฮ้ยแล้วเมื่อกี้พูดอะไรอะ
กี้ฉันขอคำปรึกษาหน่อยหนึ่งวันต้องตามใจแฟนต่อไปฉันจะทำอะไรดี
โอ้ยอยากกินโดนัทอะต้องใช้ใครไปซื้อดีอะ
เออใช่ใช่
อะไร
วิธีที่สี่ตามนี้เลยค่ะหวานเจี๊ยบ
มาแล้วครับผมมีแฟนแล้วต้องตามใจ ตามมาไหมคิดว่าจะได้กินเหรอฮะผมจะจบแค่วิธีนี้
เฮ้ย ดัก ฉันเคยเห็นโฆษณา มิสเตอร์โดนัท เฮ้ย จริงจริง แพร่แพร่กล่องเนี้ยมี secret ไหม
โอ้ยนี่ขนมปังไม่ใช่กล่องจุ่ม
ขอบใจเลยเอามาเลย
แกสแลนเกินไปไม่ใช่แล้ว
โอ้โหกล่องตั้งใหญ่ก็แบ่งเพื่อนกินดิ
ไม่ไม่ฉันจะกินคนเดียวสิบชิ้น แน่สั่งปุ๊บก็ได้แป๊บวิธีที่สี่เยี่ยมจริงๆ สูทำไมมีชิ้นเดียว
อ้าวก็มีแฟนคนเดียวก็ชิ้นเดียวถูกแล้ว
เออก็จริงของมัน ขอบคุณนะคะรักเดียวใจเดียว
เฮ้ยแต่มันบ่งบอกว่ามันอ่ะรักแกนิดเดียวนะ
เออจริงว่ะ
มันต้องเจ็ดแปดเก้าชิ้นถ้ารักแฟนจริงอะนะ
ใช่แล้วก็สิบสิบเอ็ดสิบสองด้วย
อันนั้นแกกินเพื่ออิ่มเลยไม่ได้กินเอาอร่อยแล้ว
แหมรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วฉันจะกินชิ้นนี้ดีไหม
อืมถ้าแกกินแสดงว่ามันรักแกนิดเดียวเองนะ
ตัดสินใจยากเลยฉัน
แกอย่าไปกินนะแกต้องมีศักดิ์ศรี
กี้ฉันรู้
โอเคเพื่อน
วิธีนี้ก็ยังไม่ผ่านตามใจแฟนหนึ่งวันต้องวิธีที่ห้าแล้วล่ะ
ลงไป
แน่เห็นไหมมันเสียงดังใส่นะเห็นปะล่ะ รักจริงอะนะเขาไม่เสียงดังใส่หรอก
ต่อให้เราจะงี่เง่าแค่ไหน
ใช่
กี้ใจเย็น
งั้นฉันต้องไปแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แกไปเลยเดี๋ยวพวกฉันจะปรึกษาแผนช่วยแกเนาะ
อืมต่อไปวิธีที่ห้าเอาอะไรดี
มันต้องแก้ปัญหาให้แกได้
อืมอืม
ใจเย็นกี้มันแบ่งกันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แกนับยังไงได้เก้ามีแปดตุ่มเท่านั้นแหละ
แปดหารสามได้เท่ากับหนูนิดสี่พวกแกคนละสอง
แกเรียนโรงเรียนไหนมาเนี่ย
ไฮเฮวิทยาดิ
โอ้โหแกไปลาออกเลย ไหนแกลองแบ่งสีสูตรของแกอะ
ได้สูตรของฉันนะ
กี้แกก็ไปยุมันเดี๋ยวมันก็ทำจริงหรอกเนี่ย
แกกล้าเหรอ อีกสองชิ้นแกกล้าเหรอมันต้องหารเท่ากันนะ
อืม กล้าไหมล่ะมันทำจริงแล้ว
โลมาแบ่งดิ
ถ้าแกมัวช้านะหืมเดี๋ยวก็ได้อดหรอก
โลฉันยังไม่ได้กินเลย
<laughs> แต่ปากแกยังเลยช็อกโกแลตอยู่เลยเนี่ย
นางดักช็อกโกแลตติดฟัน
ช่างมัน ใครนะกินช็อกโกแลตไม่ติดฟันถือว่าไม่ได้กิน
จริงจริงดัก เดี๋ยวเราอะนะต้องไปดูเจ้าลี่แล้วฉันน่ะนะอยากกินแบบอะไรเย็นๆครูๆอะ
อ้วนทำไงดีให้มันแก้ปัญหาให้ฉันได้
อืม เดี๋ยวผมสลับรูบิกให้มันแก้นะ อ่ะคุณเอาไปให้มันดูซิมันแก้ปัญหาได้ไหม
เออจริงนี่แหละค่ะวิธีที่ห้า เตงแก้ปัญหาให้เขาหน่อย
ขยันขยันส่งเสริม
มีค่าเช่ารูบิกนะ
นั่นไงว่าละ
เพื่ออนาคตมีปัญหาจะได้แก้ไข ดูสิจะแก้ไขรูบิกได้ไหม
โอ้รูบิกสองคูณสอง easy easy
สองชั่วโมงผ่านไป
เฮ้ยไวจังอ่ะ
มันเป็นละคร แต่คุณก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ วิธีห้าก็ไม่ได้ผล คุณต้องมุ่งมั่นกว่านี้
เอ้าผมแก้ไม่ได้อ่ะ
นั่นแหละ คุณแก้ไขปัญหาไม่ได้
เว้ย เจ้าอ้วนจัดท่าไม้ตายไปเลยผมอยากจบแค่ตรงนี้อ่ะหกวิธีพอ
โอ้ยคุณบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เอาของที่อยู่ในกระแสแบบเย็นๆอร่อยๆมาเลย
ฉันอุตส่าห์ไปหาตัวอย่างมาเลยนะ ไปยืมป้าร้านขายของมา อ้าวคุณตินนี่แหละวิธีที่ห้า
วิธีที่ห้ามันจบไปแล้วตอนนี้เขาเริ่มวิธีที่หกอยู่
อ้าว อ้าวแล้วเจ้าอ้วนเข้ามาทำไมก่อน
เออนั่นน่ะสิว้ายผมก็ลืมไปผมทำไว้แล้ว
แกทำไว้ไหน
ห้องเจ้าหลิมประหยัดไฟ
ทำตอนไหนผมก็ไม่รู้ทั้งๆที่ผมก็เป็นเจ้าของห้อง
เรื่องแค่นี้ก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ แล้วจะไปรู้ได้ยังไง
โอ้พูดให้ตัวเองเฉยๆแหละ จัดไปดิวิธีที่หกจบละ
ดูนะผมใส่ปุ๊บออกมาเป็นไอติมปั๊บ
แล้วถ้าใส่ปั๊บปั๊บอ่ะ
ออกเป็นไอติมปุ๊บปุ๊บ
เอ้ยพวกมันพูดอะไรกันเนี่ย
แล้วถ้าเราใส่เป็ดลงไปในก๋วยเตี๋ยวปั๊บ
ก็จะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดปุ๊บ เดี๋ยวเขกหน้าให้เลย
เนี่ยผมใส่ปุ๊บปั๊บเลย นี่เป็นไง
โอ้โหหน้าด้านๆมันมีอยู่แล้ว
อ้าวแล้วผมใส่ปุ๊บมันเปลี่ยนปั๊บหรือเปล่า
เออก็จริง กี้ไม่รู้ว่ามันเท่หรือเปล่าอ่ะ
คือเอาง่ายๆคุณจะกินใช่ไหม
อืมสิบปากว่าไม่เท่าลองกินไง
งั้นแกมาพนันกับฉันไหม
หุยเด็กเขาไม่เล่นการพนันหรอก
งั้นแกมาทายกับฉันไหมว่าปุกกี้มันจะแกะกินหรือเปล่า
เอางี้พุกกี้ถ้าคุณแกะกินนะผมแกะกินเลย
อ้าวนี่คุณท้าฉันเหรอ
อืมผมท้าคุณ
งั้นคุณก็ต้องแกะด้วยเลย
อืมโอเค
นี่ท้าฉันเหรอฉันไม่ชอบให้ใครมาท้าฉันนะ
แคปโอ้โหไว้จัด
แหมจะอ้วนเปิดได้ปลอมมากทีมงานเขาแกะไว้ให้ ชบฉับแทบ
พอกันเก้เปลือกจริงๆโอ้โหไมโลรถโรงเรียนเลยเหรอน่าอร่อย
ไม่เห็นมีรถโรงเรียนเลยมีแต่ไอติม ชิมกันเลยดีกว่าพวกเราว่าเจ้มจนอย่างที่เขาบอกมา อื
อืม
มเข้มข้น
ยำข้น
ผมกินไม่ได้เป็นหวัดอยู่
อืมอ่อนแอก็แพ้ไป
อ้าว
คุณก็กินวันหลังสิเออเราหายเป็นหวัดก่อน
อร่อยมากเลยไปทำกินกันได้นะคะโฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ ว่าเราดูหนังแล้วก็กินไอติมไมโลแล้วโรงเรียนกันดีกว่า
อืมผมดูอยู่ไม่ต้องพูด
วิธีที่หกก็จบสมบูรณ์แล้วใช่ไหม
อืมอย่าเพิ่งจบดิ
โอ้ย รีบหยิบรีบกินรีบกลับเร็ว
เย็นเจี๊ยบ
อ่ะเอาไปทุกคน
ดูซิใครจะแกะได้โดยที่ไม่ต้องใช้ทีมงาน
ฉันใช้พลังร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
เฮ้ยรี่มันตึงว่ะ
เฮ้ยหนึ่งวันตามใจแฟนก็ต้องโชว์ผลงานหน่อย
เฮ้ยจะแพ้ว่ะมันแกะได้คนแรก
ฉันกินเลย
คนพูดเยอะอดกินแกะไม่ได้
อืมงั้นฉันก็อดกินแล้วแหละทีมงานช่วยฉันที ขอบคุณค่ะทีมงานหนูได้กินแล้วล่ะ หืมหอมอร่อยเจ้มจนหวานมัน อืม
แกพูดก่อนแกกินอีก
อืมฉันกินทุกวันโอ้
นี่เหรอวิธีที่หกแล้วเหรอตามใจแฟนอะ
ใช่ไง
หนึ่งวันตามใจแฟนก็จบเท่านี้พอนะ
ยังยังเราอยู่กันยาวๆ
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะไปลองทำกินกันได้นะคะ
กินไปดูหนังดูการ์ตูนไปฟินจริงๆ
กินเสร็จแล้วอย่าลืมทำการบ้านอ่านหนังสือก็ฟินได้
กินเสร็จแล้วก็ไปนั่งดูเป็ดว่ายน้ำในคลองก็ฟินได้
กินเสร็จแล้วก็ไปดูเจ้าโลเด้งๆที่สวนสัตว์ก็ฟินได้
โอ้ย นั่นมันหมูเด้ง
ผมอยากกินไอติมไมโลรถโรงเรียน
รอให้หายเป็นหวัดก่อนแล้วค่อยว่ากัน อี พี สอง
ถ้าใครอยากให้มี อี พี สอง อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ
อืมมีหลาย อี พี ผมก็ได้ขายของเยอะๆขอบคุณ
พ่อค้าเหลี่ยม